ซ่อมทีวีแท่นจีนเครื่องนี้อาการไฟไม่เข้า เรามาดูรุ่นกัน นี่ก็คือรุ่น ยี่สิบเก้า สองเก้าศูนย์ อะไรก็ไม่รู้ละ นี่แหละ เปิดฝาหลังออกมาก็เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟแบบว่าน่าจะมีไฟรั่วอะไรเอาอะไรติดมาเนี่ย ดูแล้วมันจะเป็นพวก ไอ้พันเกลียว พันเกลียวน้ำประปานะพูดถึง นะครับ รอยวงจรแผ่นวงจรเป็นแบบนี้ นะครับ ของจีนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เรามาดูกันว่าไฟไม่เข้าเป็นเพราะอะไรนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอช็อตไหม เอ่อทรานซิสเตอร์ภาคจ่ายไฟเสียไหมฟิวส์ดำไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ไฟไม่เข้ามันจะเป็นเพราะอะไรเนาะ นี่นะครับนะ แท่นจีนซ่อมบ่อย อะไรมันเยอะหน่อยนะพวกนี้ สบายๆนะครับ อะไรมันพอได้อยู่ นี่ถอดออกมาดู เดี๋ยวไปดูทรานซิสเตอร์ฮอกัน เดี๋ยวต้องแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แกะเอาตัวนี้ออกจากแท่นพลาสติก เพราะว่าแท่นพลาสติกมันบังอยู่นะ นี่ถ้าเพื่อนๆนะ จะหัดซ่อมทีวีหรือศึกษาการซ่อมทีวีก็ต้องศึกษาจากแท่นจีนนี้ก่อนนะครับ มันดูง่ายหน่อยว่าอะไรมันไม่ค่อยมากนะครับ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ มีมีหอดเสือกฟาง เวลาเพื่อนซ่อมก็มันจะง่ายหน่อย แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสภาพเครื่องถ้าอย่างนี้ก็พอหัดซ่อมอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสนิมมันเขอะแล้วก็อย่าไปหัดซ่อมมันหาเครื่องใหม่มาซ่อม เดี๋ยวกำลังใจมันจะถดถอย นะครับ มันมีการย้ำวงจรมันมีการบัดกรีพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เพื่อนดูนะมุมนี้ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ตัว ด้านหลังของไอ้เจ้าภาพนี่ออกก่อนภาพวิดีโอแอมมันเนี่ย มันจะได้ไม่บัง วางไว้นู่น อ่าทีนี้เห็นละ นี่มาดูทรานซิสเตอร์ฮออะไรแบบนี้ เนี่ยทรานซิสเตอร์ฮอมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ดูทรานซิสเตอร์ฮอ วัดในวงจรก็ได้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เพื่อที่ให้รู้ว่าทรานซิสเตอร์ฮอมันอยู่ในสภาวะช็อตหรือว่าสภาวะที่ดีอยู่ เพราะว่าทรานซิสเตอร์ฮอช็อตมันก็ดึงภาคจ่ายไฟลงเหมือนกันนะ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ถ้าอย่างนี้ดีอยู่นะ เห็นไหมครับ ดีอยู่นะนี่นะอ่าเมื่อดีอยู่ได้ไปดูภาคจ่ายไฟกัน ก่อนที่จะดูภาคจ่ายไฟเราลอยตรงนี้รอก่อนดีกว่าก็ได้ ดีกว่าก็ได้วะสัน ลอยออกก่อน บางทีมันเรียงความไม่ถูกภาษาไทยก็แปลไปนะเพื่อนนะ ภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่ละเอียดอ่อน เรียงความไม่ถูกเป็นคนละอย่างเลย พูดง่ายๆก็คือ รอยวงจรด้านนี้นะไม่ให้มันมาเลี้ยงไฟแบบไม่ให้มาเลี้ยงทรานซิสเตอร์ฮอลเลยแล้วไปซ่อมไฟจ่ายไฟนี่เห็นไหมเห็นรอยบัดกรีเห็นไหม นะโอเคนะครับสายตามองเห็นหน้ากล้องไม่เห็นเดี๋ยว รอยขาดตัวนี้ก่อน อ่าทีนี้หลุดแล้ว หลุดแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปได้ ทีนี้มาดูสังเกตว่ามีฟิวส์ดำไหม เนี่ยฟิวส์ โอ้ฟิวส์ไม่ขาดเลย ไฟไม่เข้า สวิตช์ดีหรือไม่อย่างไรวัดดูสวิตช์ด้วย สายก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก สายสวิตช์มันจะอยู่นี่มาไม่ถึง โอเคนะดูก่อนสวิตช์ดีไหม เปิดสวิตช์ก่อน สวิตช์หนึ่งข้างดีสวิตช์มันจะมีสองสายเนาะ อ่ะอีกข้างก็ดี สวิตช์ดีอยู่นะครับ สายไฟไม่ขาด สวิตช์ดีอยู่ ฟิวส์ไม่ดำ เนี่ยเห็นไหม นี่เนาะ ฟิวส์ไม่ดำ ทีนี้ดูไฟสามร้อยไหม ดูไฟสามร้อยดูได้ มุมกล้องไม่สวย สายมาไม่ถึงนะครับมุมกล้องไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดูไฟสามร้อยโวลต์มาหรือยังนะครับ ไฟสามร้อยอยู่นี่นะ นะครับมันจะเป็น C filter ตัวใหญ่นะ ถ้ามิเตอร์หกร้อยโวลต์นะครับ ดี ซี แบบนี้นะ ลองวัดดูนะครับ มาอย่าง โอ้ยมาแล้วเนี่ย มาแล้วนะครับไฟออกมีไหมจับกาวด้านนี้นะทีนี้ไฟออกมาอยู่ตรงนี้นะ มีไฟเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ ไฟยี่สิบโวลต์สิบแปดโวลต์ ไม่ใช่ไฟแบบนี้ นะครับ <laughs> เป็นแบบนี้ อ่ะไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูไฟค้างไหม โอ้ไฟค้างนะครับนะไฟค้าง ค่อยๆลดลงอยู่ ก็แสดงว่าในส่วนนี้เราไปดู R start กันดีกว่าเนาะ เขายังไม่ดูเลยเนี่ย R start ดูนะครับ อ่ามีรอยบัดกรีอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องไปดู R start ด้วย แล้วมาดูพวกทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับนะ ดู R start ด้วยนะครับมีรอยบัดกรีนะพูดถึง นะครับในส่วนของทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นี้ก็คงจะยังไม่ช็อตแต่ถ้ามันช็อตก็คงจะฟิวส์ดำไปแล้วเดี๋ยวดู R start ก่อนดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะสองตัวต่ออนุกรมกันนะครับ อาสตาร์ทขาดหรือเปล่า ตำแหน่ง อาร์ ห้าสองศูนย์ อาร์ ห้าสองหนึ่ง มีสองตัวต่ออนุกรมกันอยู่นี่ ตัวนี้ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบโอ้มันก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบ อา สองตัวนี้ไม่ขาดแต่มันเก่าแล้วเพื่อนๆจะเปลี่ยนก็ได้นะครับในกรณีนี้ผมจะเปลี่ยนดู เนาะเปลี่ยน R start R ไม่ยืดด้วยนะครับนะว่าเห็นเป็นร้อยยี่สิบ ก็ไม่ได้ยืดนะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเฉยๆเนี่ย มันเก่าแล้วอีกไม่นานก็ขาดนะ ร้อยยี่สิบ เค นะครับน้ำตาลแดงเหลือง วัดดูมันก็ไม่ขาดนะแต่ว่าผมจะเปลี่ยน เผื่อบางทีมันอาจจะยืดค่าสักหน่อยนึงมิเตอร์ผมอาจจะเพี้ยนไปอะไรเงี้ยนะ น่าดู เห็นไหมร้อยยี่สิบ ค่ามันก็ร้อยยี่สิบ มียืดแล้วล่ะจริงๆแล้วมิเตอร์ตัวนี้ผมวัดได้ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้าเอง ตัวนี้ร้อยยี่สิบเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมเอา ร้อยยี่สิบ เค ตัวอื่นมาวัดดู มิเตอร์ผมมันไม่ค่อยตรง นะครับดูมิเตอร์ผมนะ ร้อยยี่สิบ เค นะครับตัวนี้ตัวนี้ผมมีตัวใหญ่นะครับ มิเตอร์ตัวนี้วัดได้ นะครับอย่างนี้นะฮะร้อยสิบแปดอย่างนี้นะ เราต้องดูด้วยว่ามิเตอร์เราวัดได้แค่ไหน นะครับ ไม่เหมือนกันซะด้วยนะแต่ละตัวนะครับอันนี้มันโอ้คุณภาพมันต่ำ ไม่เป็นไรเนาะซ่อมได้คือเก่า เวลาสตาร์ทนะครับ ร้อยยี่สิบ เค ใส่ R start ก็ไป ลองเคียง หุ่ยหอยบ่บุ มาเฮาอย่างนี้เฮาปาก เฮาดีกับหมากันได้ เป็นยังหมาคือเฮา กระแสหนึ่งเขาก็บอกว่ามันขันบ่ได้คือไก่นะเลยเฮาอ่ะ โว้ยแบบไหนว่าไฟก็ได้ นะครับ R start มีปัญหาเราก็เปลี่ยน มิเตอร์วัดการเคลื่อนไปก็ไม่เป็นไร จือเอาว่ามิเตอร์เราวัดได้เพียงใดยังไง ท่านเพื่อนยังจะดูรายละเอียดในส่วนของการซ่อมภาคจ่ายไฟก็มีคลิปวิดีโอประมาณแบบนี้เยอะแยะเลย นะครับ ทีนี้ทำให้ดูคร่าวๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเจอใหม่พบใหม่ เราเนี่ย ไฟมันออกมาเท่าไหร่นี่ ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบเก้า ขนาดนั้นเชียวหรือ ทำไมไฟมันเยอะจังอ่ะ ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่เนาะมันจอใหญ่นะ จอยี่สิบเก้านิ้ว มันอาจจะประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ไฟมันคงมันเกินมันมีใครไปปรับ วี อาร์ มันไปหรือเปล่า นะ นี่เนาะ วี อาร์ มันก็อยู่ตรงนี้ ไม่มีใครไปปรับมันวะเนี่ย ไม่รู้สิ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟมันเกินหรือไฟมันไม่ใช่ มันก็ต้องมาดูพวก R พวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ พวกนี้ด้วยนะ อะไรเนี่ย สี่สิบเจ็ด เค หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เค อะไรพวกนี้เพื่อนกูดูด้วยแล้วกัน นะ โอเคภาคจ่ายไฟทำงานแล้ว ทีนี้จะต่อเข้าดูคงดูภาพอะไรมันก่อน แล้วค่อยมาดูภาคจ่ายไฟเช็คละเอียดอีกทีนึง โอ้เส้นใหญ่มากเลย โอเค โอเค การต่อกลับคืนเข้าไปก็ง่ายมาก มันจะไม่ง่ายได้ยังไงก็ลอยออกตรงนี้ก็ต่อเข้าไปตรงนี้แหละ เอามาดูภาพกัน เออ มาดูกัน งานนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นไปได้ไหม นะครับ ไฟไม่จ่ายผมเปลี่ยน R start ซึ่งตัวเก่าคิดว่ามันยืด นะอ่ะทีนี้ผมจะ ลองดู ที่ออกมาเป็นแบบนี้ หุ่นต้องซื้อแลนกันไป วิ่งกลับลงมา ภาพมันหดนะพูดถึงนะครับ มันเป็นหดหดเห็นไหมเห็นไหมปีนท้องกับพวกนั้น โอ้หลายอย่างเลยวะ เห็นไหมครับ ภาพที่ออกมามันหดด้านล่าง หดหดขึ้นไปเยอะเลย <laughs> ไปซ่อมเวอร์ต่อ มี C บวมด้วย นี่นะ C ตัวนี้มันเป็น C อยู่ที่เวอร์นี่แหละ มันบวมแล้วเนี่ยนะ อ่า เปลี่ยนเปลี่ยน C ตัวนี้ก็น่าจะเต็มจอแล้ว นะครับ <laughs> แล้วมาดูกัน เห็นไหมเห็นไหม C บวม C บวม C ตัวนี้มันอยู่ นี่นะ <laughs> เปลี่ยน C แล้วภาพเต็มนะครับหน้าภาพเต็มภาพเต็ม แต่ภาพก็ยังไม่สวยงามนะ มีสีเหลื่อมสีล้ำออกมาโอ้โห มากมายเลยเนี่ย อาการเยอะนะนี่นะ โอ้โห และนี่ก็มีอีกครับ ไฟก็มารั่วออกแถวนี้จอดจอดอยู่เนี่ย โอ้ทำไมมันสุดยอดจริงๆเลย แล้วทีนี้ก็มีคนมาปรับไอ้นี่เนี่ย ส่งผลในภาพสีมันไม่ขี่กันนะครับ โอ้ย ปรับกระไดเนาะ เมื่อยนะพี่น้องมันหลายอย่าง กว่ามันจะเสร็จได้นะเครื่องนี้ก็หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ภาคจ่ายไฟแล้วมาภาคเวอร์ แล้วมามาไฟรั่วนี่ยังไม่ได้ซ่อม จัดไปจะเสร็จแล้วล่ะ
ค่ะ เอาลงค่ะไป
ลุยเลยกันเสียงบวกเลย
ไปเลยฮะนี่ฮะ ขึ้นอ่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมจังหวะที่เราดึงลงดึงขึ้นอ่ะเขาทิ้งแรงเต็มที่เลยนะ
โอ้โหขึ้นแล้วก็ลงเลยท่านผู้ชมโอ้โห เห็นนมดิโอ้โหกดไลค์เลยเนี่ย
แต่ไม่มีแรงกระแทกเลย
โอ้
ครับผม ทุกครั้งที่ดึงปุ๊บนะคะทุกส่วนของร่างกายได้ออกกำลังกายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแขน
โอ้ยทำไมไม่ถ่ายลงมาวะ อ๋อด่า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  เฮ้ยสับเลย
หัวไหล่ หน้าอกอ้าวหน้าท้อง
นะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนะพอแล้วโอ้
สะโพกต้นขาคือ work หมด เลือดสูบฉีดดีมากคือเชื่อว่าหัวใจเขาแข็งแรงตอนนี้
โอ้ โอ้สุดยอดจริงเลย
เห็นไหมระบบหายใจก็ดี หัวใจก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาสร้างสุขภาพที่ดีกับแกรน
นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ฮอนทองบ้าบ้าฮอนทองฮอนทองบ้าบ้าฮอนทองบ้าบ้าฮอนทองฮอนทองบ้าบ้าโยกมันขาดพี่น้องเอ้ย โอ้โยกขาดกระเสียดเบิ่งอยู่บ่เบิ่งดูเลยเนาะเบิ่งดูกับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโยกขาดฮอนทองฮอนทองบ้าบ้า อ่าฮอนทองบ้าบ้า ยี่สิบเอ็ด เอฟ เอ ยี่สิบเอ็ด เอฟ พี เอ แปด แปดอะไรก็ไม่รู้ อ่านะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆโยกขาดนะครับเพื่อนๆนะ มันขาดจุดนี้นะครับขาวๆเนี่ยเพื่อนเห็นไหม ตัวนี้มันอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างของไอ้เจ้าเนี่ย ของไอ้เจ้าโยกเนี่ยส่วนมากจะขาดด้านล่างนะครับ
พบคู่ใหม่ลงปลื้มลืมลูกเรา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลิ้นมากเป็นระยะระยะมันก็วิ่งตัวหัวมากก็ได้ เนี่ยนะครับนะขาดตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมมันแกะอยู่เนี่ย ผมจะต่อเลย แกะตัวนี้ต่อเลยนะครับนะ เห็นแล้วนะจ๊ะไงแต่ไหม
เล็บ เก็บ
นะครับเพื่อนๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โอ้โหนะครับนะ มันขาดอยู่ สามสี่ จุดเลยนะครับเพื่อน นี่ก็จุดหนึ่งนะ เออแล้วที่นี่ไอไอเนี่ยขาวๆเนี่ยเพื่อนต้องสังเกตนะนี่นี่นี่ มันกำลังจะขาดอีกแล้วเนี่ย แล้วยังมีอีกนะ รู้สึกว่าจะสี่จุดเลยผมนับนับดูเนี่ย เออ โอเคเลยเดี๋ยวผมต่อนะมันเป็นยกขาดนะครับประการแบบนี้นะ เอ่อคลิปที่ละเอียดกว่านี้มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปดูได้เผื่อบางทีเพื่อนเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับเผื่อมันไม่ละเอียดนะ เพราะว่า เวลามันค่อนข้างน้อยนะครับมันกำลังจะค่ำแล้วนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็คือการต่อยกนะ โอเคนะครับเพื่อนหาดูได้เลยอาการมันเป็นเส้นขยึกขยือหรือว่าคลิปที่มันบอกว่ามันเป็นภาพตัวหนอนนะครับเพื่อนๆไปดูนะครับนะ นะครับแล้วก็มืดค่ำแล้วด้วยนะครับนะ ขอบคุณช่างนายนะครับที่ สนับสนุน สี่สิบ มา บ้างน้อยหนึ่งนะครับนะ ชาร์ปตัวนี้นะครับยกขาดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ที่ end screen นะครับ มันมีหลายคลิปอยู่ให้เพื่อนดูนะ เพื่อนดูไปจนจบมันจะมีตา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 ขึ้นเขาเรียกว่า end screen น้ำตาริน โอเคนะครับนะ กัดก้อนเกลือมันดีกี่เข่าแล้วมันก็เป็นยังสี่นะพี่น้องไง <laughs> โอเคนะครับนะสายสายสายเมาเด้อพี่น้องได้สายเมา สาย สายเมาทักทายนะครับเด้อ สายเมาทักทายครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งไหนไอ้ สายสายเมาครับสายเมา สายเมา เอ้ยหลายเติบแล้วได้ดิ โอ้ยบอกเลยพี่น้องเอ้ย สร้างกับสร้างขี่เราผู้ใดเอา ผู้ใดเอาเป็นไอดอลนี่ครับ ผิดหวังอย่างมากมายเลยครับผม ใส่เข้าไปสองเป็กหัวสับพี่น้องเอ้ยโอเคนะครับเด้อ อาร์ตขอยลืมเว้าไทย ลืมเว้าไทยนะครับเพื่อนๆโอ้ยเว้าอีสานตั้งโดนเตียบ คนอีสานเนาะเดี๋ยวนี้ คนอีสานตัวพี่น้องเอ้ยสร้างวิทย์เกิดขึ้นได้ไงมาอีสานตัวพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นสั่นครับ โอ้ยพ่อพ่อพ่อ